ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแจกนะครับ Add-on Texture Pack นะครับสมจริงนะฮะก็จะเป็นประมาณคลิปเลยนะครับลงได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะฮะอ่านะครับในส่วนของคลิปต่อไปนะครับก็คือจะเป็น Resource Pack ที่จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะสอนลงนะครับอ่าถ้าถ้าอยากได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากได้ Add-on Furniture นะครับเดี๋ยวผมจะรีบหาเวลาว่างมาทำให้เลยนะฮะครับก็มาดูในส่วนรีวิวของ Texture Pack อันนี้นะครับ ก็คืออ่าพวก Texture Pack เนี้ยมันก็จะมีความสมจริงมากขึ้นอย่างเงี้ยเช่นบล็อกหญ้าต้นไม้อะไรเงี้ยอ่านะครับผมได้ทำอ่าผมได้ลง Resource Pack แบบพวกของไปละอ่าครับก็พวก Add-on Furniture ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บวกสำหรับการใส่ Texture Pack ของตัวนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนดาวน์โหลด Texture Pack หกสิบสี่ บล็อกนะครับ เป็นความละเอียดสูงนะฮะ สามารถลงได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับอ่าแต่ว่าผมจะสอนลงแค่ iOS นะครับ ครับก็สำหรับการรีวิวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น Texture Pack ลื่นๆเลยแค่เปลี่ยนแค่ความคมชัดนะครับอ่านี่ครับมาดูในส่วนของตัว map เนี่ย มันก็บินแบบลื่นๆเลยนะครับอ่า map สามารถ generate ได้แบบทันท่วงทีอ่าแล้วก็ เอฟ พี เอส ก็ไม่ตกเท่าไหร่นะครับอ่าครับอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้นะครับอ่ะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดด้านล่างไปเลยอ่ารอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งครับ ก็ขนาดประมาณ เจ็ดสิบสี่ เมกเองนะครับ ประมาณ เจ็ดจุดสี่ เมกอ่ะซึ่งไม่เยอะมากนะครับ แล้วเราก็กดคัดลอกไปที่ unzip นะครับอ่ะครับเมื่อได้เข้าแอป unzip แล้วนะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ของเรานะครับ เป็นที่ดาวน์โหลดนะ ต่อไปนะครับเข้าแอปไฟล์นะครับ เป็นแอปไฟล์ติดเครื่องเลยนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนมาดูนะครับใน iPad หรือใน iPhone ของฉันนะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ unzip นะครับ เพราะว่าเราลงโฟลเดอร์ไปที่ unzip เมื่อกี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ หาโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเลยก็คือ ก็คืออะไรนะครับ ผมขอแง้มดูนิดนึง <laughs> ลืม อ่าหกสิบสี่ zip อ่าเดี๋ยวเราขอหาแป๊บนึงนะฮะ พอดีตาลายอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เจอละ ก็จะเป็น อ่า Texture Pack หกสิบสี่ นะครับ อ่า ที่ผมวงนะ นะครับ เรากดค้างที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วเราก็กดคัดลอก หนึ่ง รายการนะครับ อ่า ตอนนี้มันคัดลอกอยู่นะครับ แล้วเราก็กดกลับมา หนึ่ง ครั้ง หาโฟลเดอร์ Minecraft นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไป อ่า แล้วก็โฟลเดอร์เกม com Mojang นะครับ อ่า ในส่วนของโฟลเดอร์ Resource Pack นะครับ แล้วก็ต้องกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ Resource Pack นะครับ อ่า เมื่อเรากดเข้าโฟลเดอร์ Resource Pack มาแล้วนะครับ เราก็กดวางไว้ที่ว่างๆเลยแค่นี้นะครับ ก็เป็นอันลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มาดูในส่วนของตัวเกมนะครับ อ่า จะดูว่า อ่า อันนี้ผมได้ใส่ Resource Pack เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Resource Pack ตัวนี้ อ่า เป็น Resource Pack หก เป็น Resource Pack หกสิบสี่ นะครับ ก็คือ สามสิบสอง คูณ สามสิบสอง อ่า นะครับ มาดูในส่วนของการรีวิว Resource Pack นะครับ อ่า ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า พื้นหญ้าก็จะมีการเปลี่ยนไปนะครับ แล้วหญ้าก็มีความ เขาเรียกว่าไงอะ เส้นใบหญ้าเยอะขึ้นนะครับ ต้นไม้มี texture pack ใบนะครับ แล้วก็ใบไม้ไม่ขยับนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะ มาดูในส่วนของทั้งหมดนะครับ มันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย มีแค่ความชัดขึ้นนะครับ อ่า เป็นฟอนต์ที่แบบว่า เอ่อ เป็นโมเดลที่แบบว่า เออ นั่นแหละ มันเป็นความที่แบบเหมือนคมชัดขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่า ดูพวกเปลวไฟ พวกเตาเผาเนี่ยครับ อ่า อันนี้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองก่อนนะครับ อ่า วางวางวางนะครับ วางขึ้นก็ดูได้เลยว่า อ่า เมื่อเราใส่ Resource Pack นี้ไปนะ มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ในส่วนพวกแร่ พวกไม้ พวกผักผลไม้อะไรนี่ครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ เนื้อสัตว์ไข่นะครับ มีการเปลี่ยน remodel ใหม่นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมได้ลง add-on เฟอร์นิเจอร์ไปนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อ่า แต่ผมก็จะมาสอนแจกนะครับ ทำไมถึงยังไม่แจกเลย เพราะว่าผมยังหาโฟลเดอร์ที่แบบว่าทำทำทั้ง Android แล้วก็ iOS ยังไม่ได้ครับ มันเป็นโฟลเดอร์ที่แบบว่ามันยังยากอยู่นะครับ มันมีความที่แบบว่าเราต้องแตกไฟล์เยอะอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหา Resource Pack มานะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Add-on นะครับ Texture Pack นะครับ ต่อไปเป็นการลองนะครับว่า อ่า Add-on พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ถ้าเราลงไปแล้วเนี่ย เราสามารถนั่งได้ไหม เรามันมีเยอะไหมนะครับ แล้วมันตกแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้แจกนะ เพราะว่าทดลองอยู่นะครับ อ่า นะครับ อ่า ถ้าแจกไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า มาดูในส่วนของพวก พวกมันก็จะมีพวกเก้าอี้ gaming นะครับ อ่า บอลชายหาด ห่วงน้ำ อ่า โซฟาอะไรพวกนี้ครับ อ่า ลง add-on ซ้อนๆกันเยอะๆ มันก็ไม่ได้ lag อะไรมากขนาดนั้นนะครับ อ่า add-on ที่ผมลงนะครับ ลงได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะครับ แต่ผมก็จะมาสอนลงใน iOS มากกว่านะครับ เพราะว่าผมทำใน iPad นะครับ อ่า นะครับ มาดูในส่วนพวก พวก เอ่อ add-on Furniture มันคือพวกเฟอร์นิเจอร์ที่แบบเหมือนเอาสัตว์มารีเมคนะครับ อ่า ประมาณนั้น สามารถนั่งได้หรือสามารถตกแต่งได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับเป็น add-on นะครับสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะครับอ่าเวอร์ชัน Minecraft นะครับ หนึ่งจุดสิบเก้า นี่ก็คือทำได้เลยนะครับนะครับอ่าถ้าใครอยากได้ add-on ตัวไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะหามาแจกให้นะครับ ถ้ามันไม่เกินตัวนะครับอ่าถ้ามันทำได้ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับ ผมก็จะหามาแจกเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ตึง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 